แจงเมียแจ๊สชวนชื่นใส่ต่างหูคู่นี้เห็นเรียบๆแต่ราคาถอยรถได้เลย ไม่ใช่แค่ภรรยาสายฮาเท่านั้นแต่แจงปุณสาเมียคนสวยของตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่นยังแอบแซบ และแปะไม่เบาล่าสุดสร้างความฮือฮาในโลกโซเชียล เมื่อเธอปรากฏตัวพร้อมต่างหูเรียบหรูหรูสุดปังที่มีมูลค่าหลักหลายแสนบาทจากภาพที่แจงไปงานเปิดตัวหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งแต่งตัวสวยด้วยชุดเกาะอกสีขาวสุดคลาสสิกเสริมลุคด้วยต่างหูระย้าดีไซน์หรูดูมีราคาจนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าต่างหูคู่นี้แพงแค่ไหนคำตอบคือราคาสูงถึงหลักหลายแสนบาทซึ่งเทียบได้กับราคารถยนต์มือหนึ่งรุ่นกลางเลยทีเดียวบอกเลยว่าละคู่นี้ของแจงสวยแพงเรียบหรูดูดีจริงๆกับต่างหูแบรนด์ Van Cleef and Arpels ที่ประกอบไปด้วยทองคำ และมุกที่มีราคากว่า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแจงเมียตลกแต่แฟชั่นไม่ตลกเลยสักนิดหากใครติดตามแจงปุณสามาโดยตลอดจะรู้ดีว่าเธอเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากทั้งรูปร่างผิวพรรณ และการแต่งตัวเรียกได้ว่าลุคของเธอในแต่ละวันคือระดับเซเลบตัวแม่แม่จะอยู่เคียงข้างสามีสายฮาอย่างแจ๊สชวนชื่นแต่เธอก็มีคาแรคเตอร์ชัดเจนและสไตล์ที่เป็นตัวของตัวเองสุดฮ่าฮ่าและแน่นอนว่าเมื่อภรรยาสายแฟร์ขนาดนี้ จะมีเครื่องประดับหลักแสนมาใส่บ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลก